ฮัลโหล สวัสดีค่ะ คุณน้าผมมือ แอบเรื่องนี้ฉันแอบมาดูนิดนึง คือไม่ใช่อะไร คือเราแบบว่าไปเขาเรียกอะไรซาวเสียงใช่ไหมไปซาวเสียงกับน้องๆมา เราบอกว่าเออช่วงนี้แบบว่าแบบขาด energy อะไรเงี้ย เราอยากได้แบบดูอะไรที่มันตลกขำๆ ถอดสมองดูอะไรเงี้ยนะคะ ทุกคนก็มีน้องๆแนะนำเรื่องนี้มานะจ๊ะทุกคนแอนิเมชันทะลุมิติลุยวังหลวงฮอปฮอปปะฮอปมะฮอปคุณนะฮอปมันยังไง ไม่รู้ฉันไม่รู้ว่ามันเรื่องราวมันเกี่ยวกับอะไร ก็ดูจากชื่อเรื่องก็นางเอกก็น่าจะทะลุเข้าไปข้างในวังหลวงเนอะปะก็น่าจะเป็นแนวแบบว่าแอนิเมชันปัจจุบันทะลุไปวังหลวงเงี้ยไหมเออ feel นั้นนะคะทุกคนอ่ะไม่รู้ว่าเป็นยังไงเหมือนกันอ่ะก็อยากขำอยากหัวเราะนะคะทุกคนเห็นเขาว่ากันว่าตลกกันอ่ะก็ลองดูหน่อยนะจ๊ะทุกคนว่าจะตลกอย่างที่เขาว่าหรือเปล่าอ่ะลองไปดูแกล้งๆนะคะ กับทะลุมิติตะลุยวังหลวง อี พี ที่หนึ่งค่ะ
Reaction ฉันตั้งใจมาก Reaction RmonS Reaction
ไหนมา อ่า ก็เปิดมาปัจจุบันเลยเนาะ
รถไฟที่มุ่งหน้าสู่สถานีอะไรก็ได้กำลังเข้าสถานี
รถไฟใต้ดินเฉิง
กรุณาอย่าพิงประตูกั้น ยืนตามเส้นสัญลักษณ์ เข้าแถวสองแถวหลังประตูกั้น
นางสนมปีศาจทะลุมิติเข้าไปอยู่ในนิยายซีวีลิเท
ทะลุมิติไปเอาคืน
สวรรค์เลือกมาทำงาน
มนุษย์เงินเดือนธรรมดา
เสี่ยยง
ทะลุเข้าไปในนิยายกลายเป็นตัวประกอบ เขาอ๋องผู้มีคุณธรรม
เสี่ยโหปอ
ผู้ยอมกล้ำกลืนเพื่อมนุษย์
ขอเพียงคว้าหัวใจของเขามาให้ได้ก่อนอุยหวานอินฉันก็จะมีชีวิตรอด
นางพิเศษมาก ไม่เหมือนนางกำนันทั่วไป
การพบกันของเขาและเธอเป็นแผนการ หรือว่าเป็นพรหมลิขิต
เปิดไปเปิดมาก็มีแต่มุกเดิม
ๆดูมากขึ้น
แต่ว่าท่านอ๋องหล่อมากเลยนะเนี่ย
อ่านอีกครั้ง
ขอดูอีกหน่อยแล้วกัน
อ่า ตกหลุมรักท่านอ๋องแล้วเนาะ
ลุมิติตะลุยวังหลวง ตอนที่หนึ่ง How are you
อันนี้เธอเข้ามาแล้วเหรอ เข้ามาในนิยายแล้ว
ฉัน ฉันทะลุมิติมางั้นเหรอ ทะลุมิติจริงๆเหรอเนี่ยแถมหน้าตาแบบนี้เขาไม่ใช่คนนั้น
คุณหนู
นางกำนัน
ตั้งแต่วันนี้ไปต้องเรียกพระสนมอุ๋ยผินเสี่ยวเหมยจะแต่งตัวให้ท่านเดี๋ยวนี้
สนมหวีผิน
หวีผินเหรอ
อ่า
อยู่ในนิยายเหรอแถมยังเป็นอุ๋ยหวานอินตัวร้ายนั่นอีก
อ๋อเขาว่าเป็นตัวร้ายเนาะ
ตัวละครนี้ในนิยายใช้อำนาจมิชอบทำร้ายคนนับไม่ถ้วนมีบททั้งหมดไม่เกินสามร้อยตัวอักษรตายได้สะสมความผิด แต่ฉันจะตายด้วยไม่ได้อะเจ๊
อ๋อคุณหนู
อ่าอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรจะหวีต่อเลย
คุณหนูลุกขึ้นได้แล้วเจ้าค่ะเสี่ยวเหมยจะเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ท่าน
ไหนๆก็มาแล้วรักษาชีวิตสำคัญที่สุด นิยายเรื่องนี้ฉันแค่กวาดตาอ่านผ่านๆจำได้แค่คร่าวๆวีวานอินเพิ่งจะได้เป็นอุยผิน น่าจะเข้าวังมาพร้อมกับเซี่ยหยงเอ๋อ ถ้างั้น ลองชิงตำแหน่งนางเอกกับเซี่ยหยงเอ๋อดูชิงหัวใจของตวนอ๋องที่เป็นพระเอกมาให้ได้ก่อน
สายลมแห่งบูรพาพัฒน์บุปผานับพันให้ผลิบาน
ถึงยังไงเซี่ยหยงเอ๋อก็ไม่รู้ ว่ายังมีชั้นที่ระดับสูงกว่าคนนี้อยู่ ฉันทะลุมิติเข้ามาในนิยายจากโลกจริงทะลุเข้ามาในโลกนิยาย ถ้าจะสู้กันจริงๆยายนั่นก็เป็นแค่ตัวละครในเนื้อเรื่องที่อยู่ในกำมือก็เท่านั้น <laughs> ฮะถึงแม้ ถึงแม้ ทำไมฉันถึงไม่ตั้งใจอ่านนิยายบ้าๆนี้กันนะเส้นเรื่องของนางเอกฉันก็ไม่คุ้นเคยเท่ายายนั่นแบบนี้ก็ตกเป็นรองอะสิ อีกอย่างถ้าเกิดเธอมีออร่านางเอกจริงๆอะ ตายแล้วไม่ได้ไม่ได้
พระสนมอีผินคือที่ท่านเป็นผู้ปฏิบัติฝ่าบาทต้องเตรียมตัวให้ดีอย่าทำให้ฝ่าบาทไม่พอพระทัย
ฝ่าบาทเหรอ จริงด้วย ศัตรูของศัตรูก็คือมิตร แทนที่จะแย่งพระเอกที่ไม่รู้ว่าคิดอะไรกับนางเอกเนี่ย ฉันลองเดินไปอีกทางดูดีกว่า
ขอบคุณอันกงกงพระสนมอุยผินทราบแล้ว
ผู้หญิงคนนี้ทำหน้าอะไรตามลูกไม้ของละครชิงไหวชิงพริบในวังทั่วไปนายตัวเองจะได้รับการโปรดปรานเจ้าคุณเป็นคนแรกที่พุ่งเข้ามาแสดงความยินดีไม่ใช่เหรอ <gasps> จริงด้วย ในต้นฉบับฉันเอาแต่สนใจตวนอ๋องปฏิเสธทรราชทุกวิถีทางต่อไปต้องระวังหน่อยต้องคีบลุกอย่าให้ถูกจับได้เออเออคนนั้นอะ เสี่ยว เสี่ยว เหมย
เออพระสนม
เจ้าช่วยหวีผมให้ข้าหน่อยที่เหลือข้าจะทำเอง
เจ้าค่ะพระสนม
พอมาคิดดูดีๆแผนสำรองก็วางแผนเรียบร้อยแล้ว ขั้นแรกก็คือชิงความรู้สึกดีและความเชื่อใจของพันธมิตร เออ พวกนี้คืออะไรเหรอ อันไหนคือ makeup base อันไหนคือ blush on ล่ะเนี่ย
อืม
อ่าคนนั้นอะเอ่อเสี่ยวเหมย
พระสนม
ขอยืมใช้มือของเจ้าหน่อยสิ ในเนื้อเรื่องที่มีแต่คนชั่ว ถ้าคิดจะสร้างทางรอด
เออ
ถ้าจะเป็นก็ต้องเป็นคนที่ชั่วช้าที่สุด
เออ พระสนมประทินโฉมแบบนี้จะเปิดเผยกันไปหรือเปล่า
อืม ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ออกเดินทางเถอะ ถ้าฉันจำไม่ผิดทรราชในนิยายชอบความงามยั่วยวนแบบนี้ ตัวประกอบเซี่ยหยงเอ๋ยหลังจากใช้เส้นทางยั่วยวนก็เป็นที่โปรดปราน ด้วยพื้นฐานหน้าตาของฉันในตอนนี้ พลังทำลายล้างที่เปล่งประกายมีแต่จะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว <laughs> ในเมื่อยังไงก็หลบไม่พ้น ไม่สู้เปลี่ยนเป็นฝ่ายรุกเลยแล้วกัน ในนิยายฉันเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ในเมื่อตอนนี้ฉันมาแล้ว งั้นเธอก็ต้องหลบไป เพราะฉันต่างหากที่เป็นคนกุมบทละครน่ะ
ตำหนักยงเหยียน
พระสนมอุยผิน
วางแผนขั้นตอนไว้เรียบร้อย
ตำหนักเว่ยหยางตำหนัก
จากประสบการณ์มนุษย์เงินเดือน ไม่เชื่อหรอกว่าจะเอาใจทรราชในตำนานผู้นี้ไม่ได้
อืมอ่ะไหนยังอ่ะ
ถวายบังคมฝ่าบาท
ฝ่าบาท พระสนมอิ๋วผินมาแล้ว
ถ้า
ไป
ทำไมถึง
อืม
ฮะ ในนิยายไม่มีแบบนี้ซะหน่อยเออเออไม่จริงมั้ง ยังไม่ทันได้รบก็ตายก่อนแบบนี้เลยเหรอ ฝ่าบาทหม่อมฉันฝ่าบาท
ถ้านางไม่อยู่ปฏิบัติ ก็ต้องถูกประหารชีวิตล่ะ
ฮะ พี่ชาย นายเป็นฮ่องเต้ไม่ใช่เหรอทำไมถามองครักษ์แบบนี้อ่ะ
เออ ฝ่าบาทไว้ชีวิตด้วย
เย่ฝ่าบาทก็ทะลุมาเหรอ
ทุกคน ออกไปเถอะ
อ๋อเย่ฝ่าบาทก็ทะลุมาอ๋อเหรอ
พะยะค่ะ
แสดงว่าเย่ฝ่าบาทคือพระเอกเหรอ อ๋ออย่างงี้แน่เลยใช่ไหมอ๋อเย่ฝ่าบาทก็ทะลุมาทะลุคู่ อ๋อทะลุคู่
เออ นี่ ตอนนี้ตอนนี้เป็นสสถานการณ์แบบไหนกัน หืม สุดยอดเลย นักเขียนคงชอบคนหน้าตาดีแน่ๆหน้าตาแบบนี้เหมือนกับปีศาจที่นักบวชพันปีก็เอาชนะไม่ได้
เออ
หน้าตาของตัวร้าย อลังการเกินไปหรือเปล่า
เออ
คนนั้น
ฮะ เออ เออ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยผินเพคะ
หวีผินใช่ไหม เจ้าทนนอนพื้นสักคืนเถอะนะ
ทน สักคืนเหรอ เอ่อคนนั้นอะ เอ่อคนนั้นอะ
คนนั้น
เอ้ยนางเอกก็ฉลาดนะ
เขาเรียกฉันว่า คนนั้นน่ะ หรือว่า เขาก็เหมือนกันเหรอ เอ่อ ฝ่าบาท
ยังมีเรื่องอะไรอีก
How are you?
<laughs> How are you? เฮ้ยนี่เอาไปทำซีรีส์ได้นะทะลุมาสองคนปกติจะเห็นแค่ทะลุคนเดียว เฮ้ยเออ
ฮะ
I'm fine.
เออ
And you?
I'm fine thank you sit down please thank you teacher อ่ะ
หัวหน้าขันทีอันเสียน
วีผินออกมาหรือยัง
เรียนกงกงยังเลยเจ้าค่ะ
พระสนมในอดีตล้วนถูกด่าไล่ไปทันที วันนี้กลับอยู่ได้นานขนาดนี้
เฮ้ย ฉันเพิ่งทะลุเข้ามาเมื่อสองชั่วโมงก่อน ตอนนั้นนอนเล่นอยู่บนเรือสำราญ อาบแดดดื่มแชมเปญเล่นมือถือ จู่ๆก็มีหน้าต่างแนะนำนิยายบ้าๆเรื่องนี้ให้ฉัน พอหลับตาก็กลายเป็นแบบนี้แล้ว
อ๋อ สองชั่วโมงก่อนยังอาบแดดอยู่ ตอนนั้นฉันนั่งอยู่ในรถไฟใต้ดิน ฟ้ามืดแล้วด้วย หรือว่านายอยู่อีกซีกโลกเหรอ
อ๋อเออ พักร้อนน่ะ
พักร้อนเหรอ นายคงไม่ใช่ประธานจอมเผด็จการในตำนานหรอกนะ
เผด็จการหรือเปล่าฉันไม่รู้แต่ฉันเป็นประธานจริงๆ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขด้วย บ้าชะมัด ทำไมต้องมาอยู่ในที่ที่เวลาอาบน้ำแต่กลับไม่มีไฟด้วยแถมยังต้องรอความตายด้วยเนื้องอกในสมองอีก
นี่นายใจเย็นก่อนนายปวดหัวไมเกรนอาจจะไม่ใช่เพราะเนื้องอกเพราะถ้าเนื้องอกกดทับเส้นประสาทเนี่ยน่าจะยังมีอาการทางคลินิกอย่างอื่น
จริงเหรอเธอแน่ใจนะ
อืมไม่แน่ใจหรอกฉันเดามั่ว คิดในแง่ดี อาจถูกคนวางยาพิษที่ออกฤทธิ์ช้า
ฮะ งั้นเธออ่านนิยายเรื่องนี้จบหรือยัง ตอนนี้ฉันเป็นยังไงกันแน่
อ่านคร่าวๆอ่ะก็ไม่ได้ละเอียดมาก พูดง่ายๆก็คือ
เกลียดฮะ
แม่เกลียดนาย พี่ก็เกลียด
ฮะ
สนมก็เกลียดขุนนางก็เกลียด
อืม
ตามนิยายต้นฉบับเนี่ย ฉันก็เกลียดนาย
ฉันทำเรื่องเลวร้ายอะไรกันเหรอ
ฉันกินได้ไหม
หยิบตามสบาย
พูดง่ายๆก็คือไทเฮาอ่ะไม่ใช่แม่แท้ๆของนายไม่สอนให้ดีแล้วนายก็เป็นโรคไมเกรนด้วย
ไมเกรน
นิสัยดื้อรั้นตั้งแต่เด็ก
ดื้อรั้น
โหดเหี้ยมอำมหิต
ดื้อรั้นโหดเหี้ยมอำมหิต
ขุนนางภักดีในราชสำนักถูกนายฆ่าและเนรเทศ
ประหาร นักโทษ
บัญชาจากสวรรค์
และยัง
อ๋อ
ราชโองการ
ออกนโยบายขยะขึ้นมาอีกทำให้ราษฎรโกรธแค้น
ฮ่องเต้มีราชโองการ
จากการดำเนินเรื่องตามต้นฉบับนายจะถูกตวนอ๋องลงโทษในตอนที่นิยายใกล้จบ
โถ่เว้ย ตกลงตายยังไงกันแน่
ลืมไปแล้ว ก็แหมเนื้อหาตอนท้ายน่าเบื่อมากอ่านข้ามไปตั้งหลายหน้า แต่เหมือนว่าจะถูกลอบสังหารส่วนจะปีไหนเดือนไหนถูกใครลอบสังหารเนี่ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน โห รู้ว่าตัวเองจะตายแล้วยังใจเย็นได้เนี่ย ใช้ได้เลยนะ
แล้วเธอล่ะ ดูหน้าแล้วก็ไม่เหมือนคนดีอะไร
เฮ้ย ก็เป็นตัวร้ายเหมือนกันแถมยังถูกตระกูลส่งเข้าวังมาเป็นหมากอีกด้วย ในนิยายไม่ค่อยมีบทของฉันยังไงสุดท้ายพอนายตายฉันก็ลงหลุมไปพร้อมนาย
<laughs>
หืม ทำไมหรอ
ฉันเป็นฮ่องเต้ไม่ใช่เหรอฆ่าคนเกะกะทิ้งก็สิ้นเรื่องแล้ว
เฮ้ยไม่ได้หรอกนายถูกยึดอำนาจไปเกือบหมดแล้วอยากฆ่าตวนอ๋องก็ไม่ง่ายขนาดนั้นอีกอย่างเขาเป็นบุตรที่สวรรค์เลือกในนิยายต้นฉบับ
ภรรยาทะลุมิติสุดรัก
เส้นเรื่องหลักทั้งหมดล้วนรายล้อมรับใช้พวกเขา
ตาย
ถ้าฆ่าพวกเขาทิ้งไปเลยก็เท่ากับนิยายเล่มนี้ตายถึงตอนนั้นเราจะยังอยู่ไหมก็ไม่รู้แล้ว
งั้นทำยังไงดีล่ะเธอมีข้อเสนอไหม
ทำได้แค่เปลี่ยนบทละครทีละนิด แล้วดูว่าจะเกิดผลลัพธ์อะไรขึ้น แล้วค่อยวางแผนต่อ
เอ๊ะในต้นฉบับตัวละครของเราไม่ได้ทะลุมิติ ในเมื่อพวกเรามาแล้วงั้นเซี่ยยงเอ๋อจะมาด้วยไหมแล้วก็ตวนอ๋องถ้าเขามาด้วยล่ะ
เฮ้
วันต่อมา
อะไร
เออก็ต้องไปเช็คเนาะ
ตำหนักจินหัว
ใช้ได้เลยวันนี้นานๆจะดูที
หลายวันมานี้ฝ่าบาทอารมณ์ไม่ดีไม่ใช่หรือทำไมจู่ๆถึงมีอารมณ์จัดงานเลี้ยง
ซูเฟย
ยังไม่ได้ข่าวอีก
เว่ยกุ้ยเฟย
ได้ยินว่าเมื่อคืนฝ่าบาททรงพอพระทัยมากเช้านี้มีราชโองการแต่งตั้งอุ๋ยผินเป็นอุ๋ยเฟย
อะไรนะ นางน่ะหรือ
ใช่แล้ว <laughs> ปกติเห็นไม่พูดไม่จาไม่รู้ว่าใช้วิธีอะไร
ฝ่าบาทเสด็จแล้ว
ถวายบังคมฝ่าบาท
ถวายบังคมฝ่าบาทถวายพระพรพระสนม
เริ่มงานเลี้ยง
เริ่มงานเลี้ยงได้
ขอพระทัยฝ่าบาท
ก็น่ารักดีเนาะ ตัวละครอ่ะเนอน่ารักดี
ถ้าเสี่ยหยงเอ๋อกับตวนอ๋องทะลุมิติมาแล้วก็นัดกันไปเล่นไพ่แล้วก็กินหม้อไฟมาสนุกสนานอยู่ที่ตาเซียด้วยกันเถอะ
เดี๋ยวพวกเรามาทดสอบทีละคนช่วยดูหน่อยว่าคนไหนเสี่ยหยงเอ๋อ
นี่คืออุ๋ยผินที่ข้ารู้จักหรือ
ในนิยายต้นฉบับเสี่ยหยงเอ๋อเป็นเหมือนดอกไม้ขาวบริสุทธิ์ หาเจอแล้วขวามือสองนาฬิกากระโปรงสีฟ้าขาว
งั้นจะเริ่มแล้วนะ <coughs> ทุกท่านตอนนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิ หนึ่งฝนฤดูใบไม้ผลิหนึ่งความอบอุ่นหลังฝนฤดูใบไม้ผลิยุ่งกับการเกษตรบวกกับสงครามที่ชายแดนสงบลงข้าอารมณ์ดีเป็นพิเศษจึงจัดงานเลี้ยงนี้ขึ้นและเชิญทุกท่านมาหวังว่าทุกท่านจะสนุกกันเต็มที่ดื่มอย่างมีความสุข
โอ้ยแหมสมแล้วที่เป็นท่านประธานแต่งเรื่องเก่งจริงๆ
แน่นอนถึงตาเธอแล้ว
ฝ่าบาทตอนนี้บรรยากาศกำลังดีไม่สู้ให้เหล่าพี่น้องถวายการแสดงแสดงความสามารถเป็นอย่างไร
อ่า <laughs> จริงด้วยความคิดดี ถ้าใครแสดงได้ไม่ดี ก็ฝังไว้ที่นี่เสียเลย ฉันแสดงเกินไปแล้วหรือเปล่า
ไม่เลย นายก็เป็นแบบนั้นนั่นแหละสมจริงมาก
ฝ่าบาท หม่อมฉัน
ใส่หัวปะ
เพคะ
เฮ้ยเดี๋ยวพวกเธอตกใจหรอก
ฝ่าบาท หม่อมฉันแต่งเพลงมาเพลงหนึ่งเพคะ
มาแล้วมาแล้ว
ได้
มีแค่เธอแหละทะลุมาสองคน
โอ้โห เป็นครั้งแรกที่เห็นคนเล่นผีผาแนวนอน
นี่ไม่ใช่นั่น คือเออ
เพลงดอกมะลิ
อ๋อใช่ใช่ใช่ ปกติเล่นผีผากันแนวตั้ง
นางก็ทะลุเหรอ
เป็นกีตาร์แล้ว
อะไรเยนนี่ก็ทะลุมาหรอ อะไร อะไรกัน ขำอะไร ขำอะไรอ่ะ
ดี ดี เป็นเพลงที่ดีดได้ เป็นเพลงที่เข้าถึงอารมณ์มาก ข้าไม่รู้ว่าเสี่ยผินจะมีความสามารถที่โดดเด่นเช่นนี้
โอ้ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
หม่อมฉันขอพระทัยฝ่าบาท
ทะลุมิติมา
ตวนอ่อง
ใช่เหรอ
เสด็จ
จริงเหรอ
จริงเนี่ย
ทะลุมาหลายคนเลยเหรอ
ตวนอ๋องมาแล้ว
โอ้ตวนอ๋องกลับเมืองหลวงแล้วตวนอ๋องมาแล้ว
มาได้สักที
กระหม่อมถวายบังคมฝ่าบาท
ตวนอ๋องเสี่ยโหป๋อ
ถ้าพี่ชายคนนี้ก็ทะลุมิติมาเหมือนกันงั้นทักษะการแสดงเขาก็สุดยอดเกินไปแล้ว
คารวะพระสนมวี่เฟิง
ไม่ได้ทะลุมาถูกไหม อะไรเหรอ เธอมองอะไรอ่ะตกใจอะไร อ่ะปรบมือนะคะคุณอาก็น่าสนใจแต่ไม่เห็นตลกเลยพวกเธอแกงปะอะไรตลกยังไม่ตลกคุณอายังไม่ตลกแต่เนื้อเรื่องน่าสนใจนะที่แบบทะลุมาสองคนหรือสามคนเลยใช่ไหมนี่เอาไปทำซีรีส์ได้นะเอาดีๆพอซีรีส์ทะลุอ่าทะลุมิติมันก็จะทะลุมาแค่นางเอก ถ้าไม่ทะลุนางเอกก็ทะลุพระเอกเข้ามาแค่คนเดียวแล้วก็เปลี่ยนเส้นเรื่องเพื่อที่จะกลับไปมิติเดิมอะไรเงี้ย นะคะคุณนาโอเคไหมอ่ะอันนี้ก็น่าสนใจที่แบบทะลุมาหลายคนนั่นคือก็จะมีความวุ่นวายพอสมควรแต่ยายตวนอ่องไม่รู้ว่าจะทะลุมาด้วยหรือเปล่าถ้ายายตวนอ่องทะลุมาด้วยก็คือก็วุ่นวายอยู่นะสมมตินะสมมติว่าข้างในนิยายของนางคือยายตวนอ่องคือพระเอกถูกไหมยายยายตวนอ่องคือพระเอกอ๋ออีที่นางเอกตกใจเพราะว่านางคือพระเอกแต่นางเล่นลายไงใช่ไหม อ่ามันเป็นอย่างนี้อ่าฝ่าบาทเป็นตัวร้ายฝ่าบาทเป็นตัวร้ายยายหวีเฟยก็เป็นตัวร้ายแต่ยายตวนอ่องอ่ะต้องเป็นพระเอกถูกไหมแต่เมื่อกี้นางมาด้วยจริตร้ายนางเอกเลยตกใจก็แสดงว่านางก็คือทะลุมาถูกไหม อ๋อแล้วมันก็จะกลายเป็นอะไรรู้ปะต้องต้องเอาชนะเส้นเรื่องให้ได้เพราะว่าทุกคนที่ทะลุมาต้องการออกจากนิยาย get feel ปะ อ๋อมันก็จะเป็น pattern นี้สิคุณนาทุกคนก็ต้องการที่จะต้องเป็นตัวเอกเพื่อที่จะ ไม่ถูกฆ่าอยู่ข้างในนิยายเพราะว่าทุกคนก็กลัวที่จะไม่ได้กลับไปมิติเดิมถูกไหมอารมณ์นั้นไงคุณนาอ๋อมันเป็นอย่างนี้นะ อ๋อ ดังนั้นคือยีตวนอ่องก็ต้องก็ต้องได้ขึ้นเป็นฝ่าบาท นางถึงจะไม่ตุย แต่ถ้ายีตวนอ่องขึ้นเป็นฝ่าบาทปุ๊บเยฝ่าบาทคนนี้ก็ตุย โมเนาะเป็นอย่างนี้เนาะอ่ะมันก็อ่ะรอดูแล้วกันว่ามันจะเป็นชิงไหวชิงพริบยังไงนะคะ คุณนาน่าสนใจนะ นี่น่าจะเป็นเรื่องการเมืองซะส่วนใหญ่ด้วยมั้งคิดว่านะคะทุกคนแต่เขาเล่าผ่านตัวแอนิเมชันนะคะทุกคนอ่ะมันอาจจะมีความ soft ลงหรือเปล่าไม่รู้เช่นเดียวกัน แต่คิดว่าไม่น่าจะ soft หรอกดูจากที่เขาปูตัวละครมานะคะ ทุกคนตามนั้นปรบมือ ไม่แย่ภาพเพิ่มไม่แย่นะคะทุกคน เออเป็นภาพ ทู ดี นะคะ ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นพระเอกก็หล่อดี เออพระเอกก็หล่อดีนะนางเอกก็สวยดีนะคุณนาเนาะประมาณนั้นนะคะเอาฝากไว้เท่านี้ก่อนละกัน ใครอยากดูต่อเต็มๆก็สามารถเข้าไปดูได้ทางแอปพลิเคชัน iQIYI ได้เลยนะคะทุกคน แล้ววันนี้ถ้าผู้ชมผู้จาไม่ดีหรือว่า reaction ไม่ถูกจริตใครต้องขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าจ้ะบ๊ายบาย